มาจ้ะพี่น้องมากินเฝอเป็ดนำแพรวาจ้ะพี่น้องจ๋า มากินเฝอเป็ดนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ มากินเฝอเป็ดจ้ามามา ตั้งกล่องกินกันเลยนะจ๊ะเนาะ บ่อะไรอย่าห่างตั้งกล่องกินเลยจ้า จ้าพี่น้องบ่สุทุกคนบ่สมองสบอนนะจ๊ะเด้อมากินเฝอเป็ดนำแพรวาจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็มีอัน แมงดาทอดจ้ะแมงดามีแต่ตัวผู้กินสุนคักกินบ่ได้เลยแพรวานี่ มาจ้ะ กินนำแพรวาเลยจ้าเฝอเป็ดจ้ะ เฝอเป็ดจ้ะเฝอเป็ด ไฟดับพี่น้องเอ้ยไฟดับเฮ็ดหยังก็บ่ได้ได้ทีนี้ เอ้ยห่วยพ่อใหญ่ซื้อก็ซื้อเฝอมาให้ เจ้าประจำจ้ะ ไปซื้อจนเพิ่นหู มักเส้นเพิ่นพี่น้อง เส้นเพิ่นเฮ็ดเอง ใส่เบิ่งใกล้ๆเส้นเพิ่นเฮ็ดเองนี่เด้จ้ะ เส้นประจำร้านเพิ่นเส้นเด็กแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นจ้ะ เส้นคือเส้นเอามาผัดมีอัน เส้นมีเหมือนคล้ายๆเส้นผัดนะจ้ะ เส้นผัดไทยนะเส้นเส้นผัดไทยเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีพี่น้องบ่สุทุกคนบ่ส่งสบอนนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณที่มาที่เก่าที่เขามาให้กำลังใจแพรวาตลอดเด้อ มาหาแพรวาเดี๋ยว บ่ต้องกลัวเด้อพี่น้องเด้อ รอจักวันสองวันแพรวาเขาไปกลับไปหาแน่นอนจ้ะ เที่ยวมาใหญ่ปิดประตู ประตูร่วมทาง หนาวขังมือก่อนพี่น้องเอ้ย กินเฝอกินเฝอเฝอเป็ดพี่น้องเอ้ย เห็นบ่มีควันฮ้อนคัก เนื้อนุ่มดีดีเส้น เส้นประเทศเองเพิ่น เส้นเด็กที่ มันเส้นผัดผัดหมี่อ่ะผัดไทย เออ เดี๋ยวประตูมันยังมันดังประตูนี่มันนั่งกินอยู่
อยู่ที่นั่นหมอก
อืมน่าเขากว้างดึก เขาจะเห็นเจ้า
เขาก็ไม่ไหว
มามันนั่ง
บางทีเขาก็พก
อืมอืมอืมบอกว่ามัน ไม่อยากกินแมงดา นี่นี่ที่ขอยอันนี้ไว้อยู่
สวัสดีครับพี่น้องกินแมงดาด้วยกันเด้อ
บ่เห็นหอหนา
บ่เห็นดอกนาเสกนางสูงนางต่ำนางหยาบ
นั่งดุมกับมานั่ง นี่นะนี่นะ เอาเขาเฮ็ดไว้อยู่นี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 ่สองอันพุ่นนี่ข้างด่างนี่ ตรงข้อมันนี่แต่มันกับอันนั้นน่ะอืมอืม มันเหม็นคัก มันฉุนพี่น้องแม่นมันเหม็น นั่นน่ะมันมีอีกอันหนึ่งอยู่เห็นไหมเนี่ยเนี่ย ย่างฉุนเลยกินบ่ได้เด้อข่อยมีแต่ตะปู หยุดทันทีเลย เบิดเลยเด้
มันจะเรียกกัน
ไม่ว่ากินก๋วยเตี๋ยวพ่อใหญ่กินแมงดา หืม
ไปกินเขาคำสองคำเลย
หืม
เราไปกินเขาคำสองคำ
แบบ เนี่ยคนไปกันแล้วฮะ เขากว้างจังหน่อยเนี่ย
จิ้มก่อนด้วย
อ๋อเขากว้างอืมเอามากินนะอืมอืม
โอ้จะกินทีหลังได้ดอกกินหมดนี่แหละ
ย่างฉุนเด้อ มีแต่โตฉุนๆเขาได้บ่กิน กินได้ก็กึกกึกขึ้นหูหลัง
คืนนี้อยู่
อย่าว่าฉุนเยอะเสียเว้ย ไฟดับเหมือนเนาะจักกะอะไร ก็ดังอัน เขาอันนี้ให้ไม่หวานอยู่ จะพูด เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ศูนย์กึกเลยนี่ อาจจะไปตัวเป๊ะๆตัวเป๊ะตัวแม่ ตัวเดียวนี่นี่จะเอาให้ ศูนย์ขึ้นจมูกเนี่ย ให้ยำจะแซ่บจะแซ่บ ใส่เบื้องหน้าพ่อใหญ่
ว่า เป็นไงเป็นไงเดี๋ยว ติดคอคน
จัง ก็ได้เฮียมาข้างดังตบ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 ดัง พ่อใหญ่ได้กินแต่เสียบเลยพี่น้องกวบกวบมาเนาะ กินแมงดาเพิ่น
ฟันดีแขวดีกินได้
อืม เขียวยังกบอยู่เลยพี่น้องเด้อมันไม่โยกไม่หยังไปว่าโยกเว้ย โยกเย็นบ่ล่ะ พ่อใหญ่เรายี่สิบยี่สิบแปดเดือนเห็นนะ ยี่สิบแปดเดือนพี่น้อง คนโบราณ ใช่ครับ ถ้าเป็นที่เหมือนมืด เนื้อของ
ที่กินแต่เขาอย่างเดียว
ลาบพี่น้องอ้ว ลาบพี่น้อง
ครับครับจะไปกินแต่เขาต่อครับกินข้างในครัว
จ้ะ จ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้กะไม่ยังได้แล้วพี่น้องเด้อ พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะเพื่อสุขภาพการแจ้งเตือนคลิปมาสาระพระกินพระบ้าแล้วพี่น้องเนาะ น้องที่เขาว่าคลิปพระบ้าขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะอย่าเจ็บอย่าไข้เมื่อใส่ได้ร้ายจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า ให้บายจุ๊บๆแล้วพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เขามาส่งกำลังแรงใจแพรวามาตลอดเด้อพี่น้องเด้อ มาหาแพรวาเดี๋ยวบ่ต้องกลัวว่าแพรวาสิบ่ไปหาจ้ะ เดี๋ยวแพรวาไปหาคือเก่าจ้ะใจรอแน่นะจ้ะเนาะ เพราะว่า มาเดี๋ยวไปเลย แล้วมันสิ จับมือกันมาแน่นนะจ้ะเนาะจ้ะคลิปนี้จบเพียงเท่านี้จ้ะบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า